นับสนุนโดยโ้งงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กปลาโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุปแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานวดนวโหรงงานกันตองและรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเพิวเวอร์สบสดีทพผุ้ชมตอนนี้ก็สีพาท่ทนผุ้ชมขี่เลาะดินขี่รถเลาะดินแถวเส้นทางสีหอดลักซองไปหาทางสีไข่ผมแนละ่ทพผู้ชมเอ้ย นี่แมนเป็นห้องแฮมฮอลิเดย์อินเนอรเพิ่นกำลังก่อสร้สางคือว่าไก่จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วท่านผู้ชมเอ้ยอ่าผู้ใดแต่คอนโควิดผู้ใดคนสร้างมาส่วนบาร์มานีกับแมนเป็นห้องแฮมคือกันท่านผู้ชมเป็นคลาวพาซาคลาวพาซาเวียงจันทร์จุดเขียนนี่เป็นลักซองที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เบื้องซ้ายมือนี่จะเป็นสวนเจ้าฟางงุมเจ้าฟางงุม ถือว่าเป็นพระองค์ผู้ที่เพิินในถอนโฮมอาณาจักรลาวหลานสร้างให้เป็นปึกแผ่นดินแดนเฮ้ากวงขวางกวงใหญ่ไพศาลจะฝางงมฝางงมเพินนถอนโฮมอ่านี่ก็เป็นไปทองแท้มลาวเทียวเวียงจันทร์เปลี่ยนซื้อใหมตลอดที่กี่เป็นโนเวเทลยวะรกัน่าเปลี่ยนเป็นยังเกาะไรยางนะผู้ชมลายางแต่ว่ามาตอนนี้เปลี่ยนเป็น,ปนลาวเทียว ถนนเ้นนีก็เป็นถนนที่มุ่งหน้าไปทางสนามบินสากลวัดไตออกสีไข่ออกเกาเรลี่ยวก็ได้ออกไปทาง13เหนือก็ได้หรือว่าจะไปทางเมืองสังทองก็ตดในพันถนนหนทางเส้นทางเ้นนีนอก่านผู้ชมมาจุดเคนี้ก็เฮาเห็นว่าโครงการก่สอสร้างมีพ่อใหด้เห็นคือตึกตัวน,นั้นก็โอ้คือว่าด่นเติบไปได้ที่่าเป็นยังคือบบแล้วปนี งานนี้ก็เป็นจุดงานที่ค่อนข้างว่าซุ้มซนสมควรเนื่องจากว่ามีหลายๆอย่างที่น่าสนใจท่านผู้สมไก่กับตลาดตลาดสังเจียงอันที่ถือว่าเป็นตลาดจีนที่เขาเจาได้มาลงขึ้นโอ้หลายเดี๋ยวนี้หคองห่อห้องแฮมโป่งขืนป้านนอไม้ป้านดอกเคดท่านผู้สม้มอยู่ที่ถนนอาเซียนท่าน แะนะนอกจากนั้นก็ยังไก่กับสนามบินสากลวัดไตไก่กับสถานที่สำคัญสำคัญหลายแหง่งท่านผู้ชมถือว่าเป็นเส้นทางหนึ่งที่ว่าจะออกสู่สากลนะก็คือสนามบินสากลวัตไตนั่แหละเพราะว่ามีทัางผู้โดยสารทางภายในก็แลวก็ต่างประเทศสันนกษแน่นอนแลวก,เก,กลัเรื่องเศรษฐกิจต่างๆมันก็ดีแเนี้ ยุดเขียนนี่นี่ค่าดินอ่าเป็นแมสเกลลนี่ก็โอ้บอได้ถือเด้ออ่าบองบวชเ,เงินกียเปล่นบอลได้เอื่นหรอกเปล่นเอื่นเป็นเงินดอ,อลลารลล์รอดเขตยนจะสีนะบางบอลเปลี่ยนเอื่นเป็นเงินบาทเอาแล้วแต่จะบอลจะเอื่นแต่ที่แน่นอนน่ะก็ก็เพราะเพจอสังหานีมาซาปนี่ส่วนใหญ่ก็แมนเป็น US ดอลลาร์ทั้งผัวซม่สำหรับเงินกีปเปลี่ยนเป็นอ่า ถ้าหรไปเล่ซื้อเงินยูเอสซ่าเงินบาทก็ยังคงสูงเด้อดอลล่าน์นก็มูนียมเนนยจวาเท่าไหร่นึดอลล่ากับเศร้าไปาพันล่ะธนบุรส้มอ่าพเป็นเศร้าเศ้าพันกระพกหอยบ่อกกระพกสิบสี่กีบบ่ประมาณน่ะบ่มมันใจเนี่เป็นบาทนี่ก็บางบอที่ก็อยู่นอกเลยก่อ่าหนึ่งพันบาทหกแสนปลายอ่า ไปเอามาเสียหัวเจ็ดแสนบนที่เบาะนี่นะเอ้ึ้นแล้วเนาะเฮามีแต่น้าเข่าเป็นส่วนใหญ่มีแต่บริโภคเป็นชีวิตจิตใจอ่ะบ,าบาัววากาตาโบส้มบันนี้เขากับมาเบิง่งถนนทนทางเขาเตือนนี่เส้นทางนี่สามารถเขาไปทางตลาดที่แอดมินบอกเมื่อกี้นี่ก็คือตลาดสังเจียงมีครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในห้างือว่าครบครบหมดผาตาโบสม้ม การสันจรนี่ก็จะได้ออกเขาออกเขา,าตามเส้นเพราะว่ามันถนนนี่คือเหนนการั์ทวีส้มขั้นรถใหญ่นี่ก็สท,ทรงสรงจรลจรและก็บวกกับทางเบื้องนั่นนะนน้อยเนาะคือว่าคัดสิว่าเป็นใส่ป็นนเะส้นทางรถจักรกับโบเมนเนื่องจากว่ารถจักรก็สามารถมาใส่บอลตัวไม่ได้ราสันซ่าใส่ตัวใหญ่ได้สน,ดนันกรมีเต้ได้ คอยไปคอยมาระมัดระวังเอาอุบัติเหตุบานเฮานี่เกิดขึ้นหลายเด้อท่านผู้ชมมันก็มีหลายสาเหตุหนึ่งคนเฮาส่วนใหญ่นี่ก็แม่นขับรถเป็นแหลกก็เป็นแล้วแหละแล้วก็ขี่เลยท่านผู้ชมสองเกิดเกินก็คือแม่นว่าบ่ได้สอบครีมเอาไปขับขี่แต่แทะประมาณนั้นสนั่นเรื่องกฎจราจรเซนว่าประเพณพวกป้ายพวกปล่อยซิดบอกซิดหรือว่าป้ายห้าม ีบางคนกับนาเจโอะฮูกับมีเห็นบอเกิดก็มีเขาอุบัติเหตุลูกยังไหนน้อยทับประสบเลยอยู่ทางแถวขีดท่าเรือเพื่อนอะให้เขาเจ้าขี่รถจักรไฟฟ้าเี็กน้อยอายุวัฒน์เซียนเนาะสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุนี่นะรถใหญ่กับไปต่ำเอาเขาเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งโอ้ทับประสบเลยถล่มาดเสียใจ ขอแสดงเสียใจความเสียใจน้ำผู้ปก้ครองภูมเกีียวด้วยนี่แมา้ทาั้งนี้ก็ออกไปทางถนนอาเซียนกายสามารถกายเขาไปทางตลาดสังเจียงเมื่อกี้นี่แหละส่วนวายูนีนี่เป็นอ้อมหอบนี่ถือว่าเป็นอาน,าน,นันต์นะทน่านผู้ชมถือว่าเป็นอันาขอบเขตสนามบินสากลวัดไตหมดนี่นะรวมทั้งมีในทางกองถกกองทัพอ,อากาศยูนีน้าท่านผู้ชมถือว่า มีทางบดยสารภายในก็นคือต่างประเทศจัดบินเนี่ยนี่ก็บกขาซ้ายแหละผู้ไริษาทก็รหลายตลอดนี่น่าทพทวนบางทีเห็นอยู่นี่เอกลักษณ์มัดอ่าแอดมินนี่ตามความเป็นจริงเนี่ยมากหลายตัวนี้เนาะแต่ทู้ชมเห็นยังไงยาข้อห้มีเอกเอกลักษณ์นะแบบนี้แหละที่ว่าเป็นการส่งเสริม เครื่องดนตรีมรดกของศาสตร์ลาาเฮาที่บรรพบุรุษเพิ่นไดผลิตคิดแต่งสร้างขึ้นมาเป็นแบรนด์ของคนลาาเฮาลอยเปอร์เซ็นท์ไทเบรส้มลอยเปอร์เซ็น์เป็นแบรนด์ของคนลาาเฮาเขาเนี้ยวเสียงแคนถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่เคีย่งครูกับคนลาาบ่ว่าจะอยู่แห่งคนไหดคนเาลบาว่าจะเป็นเสือศาสตร์เล้าสันศาสตร์ต่างประเทศบ่ว่าจะอยู่แห่งคนใดคนล้า เสื้อสายเส้นเสื้อส้นเลือดเลือดเนื้อก็ยังคงถึงกันในะสะดกวกเนาะท่านผู้ชมสนั่นควรมเป็นเล้าอ่าโบเมนว่าเป็นศาสตร์ที่ตำต่อยแนละท่านผู้ชมศาสตร์เล้าคือว่าเป็นศาสตร์ที่ใหญ่ท่านผู้ชมใหญ่ดีเลยโบเมนว่าน้อยไลแต่ว่าเนื่องจากมันมีไรอ่าปัจจัยไร้ปัญหาในอดีตจึงเคิดให้ก็สะกดเหล้า มีหน่อยอคือในปัจจุบันเนาะอันนี้ฮขาวบอกคุคามจริงให้ฟังเขียทางศินี์เขามานี่กัไปทางสีไข่ในธท่าสผู้ชนี่ทางสีไข่บุญสงเฮือสีไข่กักกบกระพานไปอ่ม่พอิทรามือไม่เองเื่อว่าเพื่อนเองก็โอ้จัดอย่างยิงใหญ่ตามทีอ่มีพี่น้องเพื่อนบอกกล่าวว่าบญรงเฮือปีนี้กับมวนร้ายเพื่อนว่าสนั้นเป็นพทิทีเคยอยู่ซีไข่กับ เบิ่งเอาไปก่อนเนาะท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสมีเวลามาท่องมาเที่ยวเด้อปี2 0 2 4เพิ่นจะเปิดเป็นปีท่องเที่ยวแต่ว่าจะเปิดอย่างเป็นทางการแม้นในช่วงงานนมัสการบุญพระธาตุดวงวิ่งจันทร์2 0 2 3ซึ่งเพิ่นจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่23หาวันที่2อ,าาอา 3, ่าท่ายก็หามือ23วันที่28นะท่านผู้ชมเนาะประมาณนั้นแหละเพิ่์นก็จะเปิดจะเป็นทางการสนั่สนุนกับมาท่องเที่ยวบา้านเฮา มาเบิงเบิงเหมือนไปที่บรดมาาง,งนี่ก่ามาเบิงบ้านเมืองข้าปัจจุบันนี้กะพัฒนาไปหลายอย่างแต่เสียดายนอกจากโภชมเสียดายแต่เศรษฐกิจหรือว่าประเพณเงินกีบเท่านี้อ่อนขาหลายส่วนนี่อาอมึงไปน้ากันว่าจะเป็นอะไรอนาคตว่ายัางจะสืบต่ออ่อนขาต่อเนื่องบ,อบ่อถาเปียกๆใช่กับเงินตาต่างประเทศ แน,แน่นอนแหละ่านผู้ชมสินค้าเหล่าในการตองได้ช่วยกันสนับสนุนมันจังคอยจะเกิดมีผูผลิตขึ้นมาสนับผูผลิตกระกตองผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานผู้ส้มใส่เข้าเจ้าก็จะดีใจพอใจแต่ว่าคนเล่าเขากับหันค้านิยมมาเบิงสินค้าของบานของเมืองเขา้าของประเทศเล่าที่คนเล่าเข้าสามารถเหตุเองได้การลองๆหันมาเบิงบ้งเบิ้งเนาะมาลองเบิงงบ้งมาลองส้มใส่เบิง้งในอะไรบอดีบอด,บอดจบบอดคักขเข้ากับสามารถบอกเป็นได้นะ่านผู้สม โอเคตาบุษมกับมาฮอดนี่ก็เป็นมาฮอดนี่กระทืมมาเป็นสามแยกระหนึ่งกับนี่แยกหนึ่งไปเบื้อง้ายมือก็ออกไปทางอันนั้บไปแหละจะออกไปทางสังทองนล้วตาบุษมเนาะเขตเก่าเดียวอะนี่นะเขตเก่าเดียวอ่าสนันสิงทีวาส่วนทีวามาทางนี่ก็แม็นเป็นทางตลาดสีไข่โอ้ยตาบุษม์ไปมาฮอดนี่ปึ๊บว่าสันเนาะเออกับ ถนนทุนทางนี่แหละวัดสีสอมสีแปลงกันโดนเตื่นไปเลยนี่เต่วไปกันยังบ่ทันได้เห็นว่าสอมแปลงกันเถอะโอ้หยากร้ายทะพุ่มข้อรุนยาตบป่นี้เอ้านี่หอดตลาดซีไข่แหละแอนมินข้อรุนย่าต์จุการบันทึกภาพเด้อทางนี้ทางนั้นก็นขอขับรถก่อนเส้นทางนี่คือเห็นน้ำกันทะพุ่มโอ้หยากเป็นคุ้มเป็นบ่อนี่มันตลาดซีไข่ขอบใจที่กดติดตามกดซับสไคร้ฮับส้มเด้อสบายดี ขอบใจที่ทานเขามาหับสม้มอยากให้เป็นกำลังใจให้อดมิน้วยการกด subscribe ขอบใจที่ทานเขามาหับสม้มอยากให้เป็นกำลังใจให้อดมิน้วยการกด subscribe